สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 เป็นกฎหมายที่ระบุถึงขอบเขตและกระบวนการในการนำเอาตัวผู้ที่มีความผิดปกติทางจิต หรือว่าบุคคลที่มีพฤติกรรมอันน่าจะเป็นอันตรายร้ายแรงต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นเข้ารับการบำบัดรักษา ในกฎหมายฉบับนี้จะมีการระบุถึงรายละเอียดที่ครอบคลุมไว้ทั้งในสิ่งที่ต้องปฏิบัติและควรปฏิบัติในหลักการและกระบวนการ ทั้งนี้ก็เพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้ป่วยทางจิตในการเข้าถึงบริการบำบัดรักษา โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น รวมทั้งกรณีที่ต้องมีการรักษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายขึ้น บุคลากรที่มีส่วนร่วมในการปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้มีด้วยกันหลายฝ่ายนะครับ ที่ต้องร่วมมือร่วมใจกันในการดำเนินการให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย โดยเนื้อหาสาระของพระราชบัญญัติฉบับนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านชีวิตของตัวละครที่ชื่อพงษ์
คุณหมอคะ พี่พงษ์อ่ะ อาการกำเริบอีกแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณเมตตาพยายามรับฟังสิ่งที่คุณพงษ์พูดไปก่อนนะคะ
พงษ์เป็นชายหนุ่มที่เคยใช้ชีวิตปกติทำงานแล้วก็อยู่กับภรรยาได้ แต่ว่าเขามีอารมณ์แปรปรวนเป็นพักๆ แต่ปฏิเสธการรับการรักษามาโดยตลอด ต่อมาเขากลายเป็นผู้ต้องหาที่ฆ่าพ่อเลี้ยงของตนเองและทำร้ายคุณแม่จนถึงขั้นบาดเจ็บทั้งทางร่างกายและจิตใจ
บอกเลขเด็ดให้ไม่เชื่อก็ตามใจ ตรงๆมันไม่เอา <laughs> มันโง่
พงษ์นั้นมีความคิดผิดปกติถึงขั้นที่ว่าตนเองเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์สามารถใบ้หวยได้ การเข้ารับการรักษาอย่างจริงจังจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้น
จับคุณไหมเอากูไปไหน
ครับ
สวัสดีค่ะ
มีญาติแจ้งไปทางตำรวจแล้วเราไปพบเขาที่บ้านนะครับ
พงษ์ครับหมอประเมินแล้วนะว่าเห็นควรว่าคุณพงษ์
ชีวิตของพงษ์นั้นเป็นเรื่องที่น่าศึกษาเป็นอย่างยิ่งครับ ทั้งในเรื่องของหลักการและวิธีการบังคับใช้พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเผยความลับของผู้ป่วย การยินยอมเข้ารับการบำบัดรักษา หรือว่าการบังคับรักษานะครับ ว่าหน่วยงานนั้นต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง มีฝ่ายใดเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ละฝ่ายนั้นมีหน้าที่อย่างไร และมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร แต่ในที่สุดถ้าหากผู้ป่วยนั้นต้องคดีอาญา หน่วยงานต้องปฏิบัติอย่างไรครับ ทั้งหมดนี้เราจะมาเรียนรู้สาระกันผ่านทางชีวิตของพงษ์ในแต่ละตอนครับ
นำหนังสือส่งตัวผู้ต้องหามาให้คุณหมอตรวจสภาพจิตและประเมินผลในการต่อสู้คดีด้วยครับ
แล้วการรักษาด้วยไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายไหมคะคุณหมอ แล้วจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าคะ
คุณผู้ชมครับ แม้ว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้นจะเป็นเรื่องจำเป็นก็ตามนะครับ แต่ถ้าหากเรามุ่งไปบังคับตามกฎหมายกันแต่เพียงอย่างเดียวนั้น ผลที่เกิดขึ้นมาอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังกันก็ได้ อย่างเช่น กรณีที่พ่อกับลูกสาว ซึ่งหัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อนั้นป่วยเป็นโรคจิต ใช้การกักขังและก็ล่ามโซ่ลูกสาว ซึ่งก็ป่วยเป็นโรคจิตเช่นเดียวกัน
พี่ช่วยเอาโซ่ออกให้หนูที
การปลดโซ่ตรวนโดยเจ้าหน้าที่นั้นใช้ความจริงใจและความปรารถนาดีนะครับ ต่อครอบครัวของผู้ป่วยนั้น เป็นสิ่งที่สามารถจะเยียวยาและโน้มน้าวให้ครอบครัวของผู้ป่วย เข้ารับการบำบัดรักษาด้วยความเต็มใจ ไม่จำเป็นที่จะต้องบังคับรักษาตามลายลักษณ์อักษรของตัวกฎหมายนะครับ เรื่องของความเข้าใจในเจตนารมณ์ของกฎหมาย แล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วใช้จิตวิญญาณครับในการตัดสินใจที่ถูกต้องนั้น เป็นหัวใจของการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้อย่างแท้จริง
สถานพยาบาลที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยก็คือบ้านของผู้ป่วยนั่นเองแหละค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ เรามาดูชีวิตของพงษ์กับอาการป่วยทางจิตเวชของเขา รวมทั้งคำถามและคำตอบจากพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 ที่จะสามารถไขข้อข้องใจต่างๆกันได้ในการปฏิบัติต่อผู้ป่วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับพงษ์ตัวละครสำคัญของเรากันไปแล้วนะครับ พงษ์นั้นมีอาการป่วยทางจิตเวชเขาเคยคุ้มคลั่งขนาดทำร้ายพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิต และมารดาได้รับบาดเจ็บมาแล้ว หลังจากนั้นพงษ์เข้ารับการรักษาทางจิตเวชจนอาการดีขึ้นได้กลับมาอยู่ที่บ้าน แต่แล้วพงษ์ก็กลับไปมีอาการหวาดระแวง แล้วถึงขั้นจะทำร้ายผู้อื่นนะครับ ดังนั้นเมตตาภรรยาของเขาจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปปรึกษากับคุณหมอ เพราะคุณหมอต้องเป็นผู้เปิดเผยความลับของคนไข้ให้กับทางตำรวจ เพื่อที่ตำรวจนั้นจะนำตัวคุณพงษ์มาส่งยังสถานพยาบาลครับ เรามาติดตามรายละเอียดชีวิตของเขากันต่อเลยครับ
เออ บอกเลขเด็ดให้ไม่เชื่อก็ตามใจ คนไม่มีบุญจะรวย เทพมาโปรดอย่ากล้าปฏิเสธ ตรงๆมันไม่เอา <laughs> มันโง่
พี่พงษ์ โมโหอะไรเหรอคะแล้วพี่กินยาตามที่หมอสั่งหรือเปล่าคะ
ยาอะไรแกมันเป็นพวกเดียวกับพ่อเลี้ยงฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าอุดจมูกองค์พระ เพราะจะทำให้พระสยามเทวาธิราชเนี่ย มาดูแลบ้านเมืองไม่ได้ฉันบอกแล้วใช่ไหม
ใจเย็นค่ะพี่พงษ์ ทานยาก่อนนะคะเผื่อจะได้ดีขึ้นค่ะ
ยา <laughs> นี่มันยาพิษนั่นยาพิษแกสมคบพี่สาวแกที่จะปอกลอกฉันใช่ไหมแกจะฆ่าฉัน <laughs> ฉันต้องแจ้งตำรวจ
ทุกคนหวังดีกับพี่พงษ์นะคะ
เฮ้ย
ไม่มีใครจะทำร้ายพี่พงษ์หรอกนะคะ
ตำรวจตำรวจ
ใจเย็นค่ะพี่พงษ์
ตำรวจตำรวจ
พี่พงษ์คะ คุณหมอคะพี่พงษ์อ่ะอาการกำเริบอีกแล้วนะคะ ทำยังไงดีคะ เราก็คิดว่าตัวเองวิเศษ ใบ้หวยได้ด้วยนะคะ ระแวงหนูกับพี่สาวอะค่ะคุณหมอ แล้วก็ชอบพูดว่าหนูเป็นพวกเดียวกับพ่อเลี้ยงที่ตายไปด้วยนะคะคุณหมอ
คุณเมตตาเอาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คุณเมตตาพยายามรับฟังสิ่งที่คุณพงษ์พูดไปก่อนนะคะ
เมตตาอยากให้คุณหมอช่วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมอจะพยายามติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจว่าเราจะช่วยเหลือกันยังไงดีคุณเมตตาเนี่ยต้องโทรมาแจ้งข้อมูลหมอเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะดิฉันหมอระดาวันนะคะพอดีหมอมีคนไข้อะค่ะที่เขาป่วยด้วยโรคทางจิตเวชอะค่ะเขาชื่อคุณพงษ์อะค่ะคือเขาเคยมีอาการกำเริบมาแล้วครั้งหนึ่งอะนะคะช่วงประมาณสัก2 ปีที่แล้วอะค่ะมีอาการหวาดระแวงจนกระทั่งก่อคดีฆ่าพ่อเลี้ยงเสียชีวิตแล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะนะคะ
ตอนนี้อาการกำเริบอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ยิ่งอาการกำเริบมากขึ้นแล้วก็มีอาการหวาดระแวงภรรยาด้วยอะค่ะหมอก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากท่านสารวัตรนิดนึงอะค่ะว่าให้ช่วยนำตัวเขาไปบำบัดที่สถานบำบัดรักษาหรือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำร้ายภรรยาเขานะคะ
แล้วเขาไม่รู้ตัวเหรอครับว่าเขาป่วยอยู่อะ
ไม่รู้ตัวเลยอะค่ะเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยอยู่แล้วก็มีอาการระแวงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือที่อยู่ของเขานะคะ
พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 ได้มีการระบุถึงสิทธิของผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการปกปิดทั้งอาการเจ็บป่วยและการเข้ารับการบำบัดรักษาไว้เป็นความลับ
ผู้ป่วยจิตเวชนะคะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการปกปิดข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพของเขานะคะซึ่งเป็นไปตามมาตรา 15 แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พ.ศ. 2551 ค่ะ การปกปิดความลับเนี่ยก็อาจจะเปิดเผยได้นะคะในกรณีที่ ผู้ป่วยเนี่ยมีสภาพที่จะเป็นอันตรายต่อตัวเองผู้อื่นหรือทรัพย์สินนะคะนอกจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยต่อสาธารณชนหรือว่ามีกฎหมายอื่นบัญญัติให้เปิดเผยได้อันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นนะคะตามมาตรา 16 ค่ะ เนื่องจากคุณพงษ์เนี่ยเดิมเคยมีประวัติความเจ็บป่วยเวลาที่มีอาการทางจิตรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนในครอบครัวนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเมตตาได้โทรศัพท์มาหาคุณหมอคุณหมอซึ่งทราบประวัติอยู่แล้วเนี่ยจำเป็นค่ะที่จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขอร้องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะช่วยไปนำตัวมาเพื่อการรักษาโดยเร็วนะคะ
แหมกำลังตื่นเต้นดีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันครับว่าถ้าผู้ป่วยนั้นยืนยันจะไม่ไปหาหมอผู้ป่วยทำได้หรือไม่และตำรวจหรือคนอื่นจะบังคับนำตัวผู้ป่วยไปส่งสถานพยาบาลได้หรือไม่ไปพบคำตอบกันในตอนต่อไปครับ ชีวิตของพงษ์นั้นคงอดทำให้หลายคนเอาใจช่วยเขาไม่ได้นะครับตั้งแต่ที่พงษ์มีอาการป่วยทางจิตเวชและแสดงออกคล้ายกับว่าจะเป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นทำให้คุณหมอเจ้าของไข้ตัดสินใจแจ้งข้อมูลของพงษ์ให้กับทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่จะได้มาควบคุมตัวเขาไปส่งยังสถานบำบัดรักษา แต่ว่าอำนาจหน้าที่ของตำรวจในการนำผู้ป่วยนั้นไปส่งสถานบำบัดรักษานั้นต้องมีวิธีการอย่างไรเรามาติดตามตอนต่อที่กำลังเข้มข้นได้เลยครับ
คุณหมอครับ ถ้าในกรณีนี้คุณพงษ์เขายืนยันว่าจะไม่ยอมไปสถานบำบัดรักษา และเขาก็ยังไม่ลงมือทำร้ายใคร ผมเองชักไม่แน่ใจว่าผมจะเอาความผิดเขาหรือบังคับเขาด้วยข้อหาอะไรครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่ามีบุคคลที่มีความผิดปกติทางจิตซึ่งมีภาวะอันตรายเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถที่จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ค่ะวิธีการนะคะก็คือเข้าไปแนะนำตัวสร้างความเป็นมิตรอธิบายว่ามาด้วยเหตุผลอะไรแล้วก็บอกเหตุผลว่าจะต้องพาไปโรงพยาบาลเพื่อไปรับการประเมินเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถทำได้นะคะ
ครับคุณหมอผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะรีบดำเนินการทันทีเลยครับ ครับ คุณพงษ์ครับ ผมมาตรวจดูแลความเรียบร้อยของชุมชน มีอะไรผมรับใช้บ้างครับ
มาก็ดีแล้ว จับไอ้นี่ไปเลยมันคบกับพี่สาวมัน มันเห็นผมให้หวยแม่นมันจะพี่ผมกินมันจะให้กูตาย
ไม่ใช่ยาพิษนะคะพี่พงษ์เป็นยา
กูไม่เชื่อมันกู
ผมว่าคุณน่า
บำรุง
ไม่เชื่อมัน
จะไปตรวจหาสารพิษในร่างกายดีกว่านะครับ
กูไม่มีสารพิษตัวทำไมฮะ
ใจเย็นนะครับ ผมมาดีนะครับ
ใจเย็นพี่พงษ์ยอมไปตรวจหาสารพิษเถอะนะคะพี่พงษ์
ไป ไอ้เฮ้ยจับคุณไหมไอ
ไม่มีใครทำร้ายคุ้ณหรอกครับ
ไอ้
อย่าขัดขืน
ไอ้
ท่านผู้ชมครับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำตัวของพงษ์ผู้ป่วยทางจิตเวชและมีแนวโน้มว่าจะเกิดอันตรายร้ายแรงโดยดูจากประวัติการเจ็บป่วยครั้งก่อนพงษ์เคยทำร้ายพ่อเลี้ยงจนถึงแก่ชีวิตโดยที่ไม่มีความรู้สึกสำนึกตัวและอาการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก โดยในครั้งนี้พงษ์ก็ไม่ได้สมัครใจนะครับลักษณะของพงษ์นั้นเข้าตามมาตรา 22
คุณหมอคะ พี่พงษ์อ่ะอาการกำเริบอีกแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับ
และการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากแพทย์เจ้าของไข้เพื่อที่จะนำตัวของพงษ์ไปยังสถานพยาบาลของรัฐหรือว่าสถานบำบัดรักษาที่ใกล้เคียงและการที่เมตตาแจ้งกับแพทย์ให้ประสานงานกับตำรวจนั้นก็เป็นไปตามมาตรา 24
ไอ้เฮ้ยจับคุณไหมไอ
ไม่มีใครทำร้ายคุ้ณหรอกครับ
ส่วนการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้จำกัดพฤติกรรมโดยการจับกุมและผูกมัดก็เป็นไปตามมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 ส่วนขั้นตอนและการปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่ต่อผู้ป่วยนั้นมีกฎหมายระบุนะครับว่าจะต้องใช้ความนุ่มนวลถ้าหากจะควบคุมตัวถึงขั้นมีการผูกมัดร่างกายนั้นจะต้องเห็นอย่างชัดเจนว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวผู้ป่วยหรือผู้ที่เกี่ยวข้องจึงจะปฏิบัติได้
วิธีการนำตัวผู้ป่วยไปสู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะอย่างปลอดภัย ผู้ที่นำส่งเนี่ยค่ะจะต้องใช้การเจรจาต่อรองและผูกมิตรก่อนนะคะ
ผมมาตรวจดูแลความเรียบร้อยในชุมชน มีอะไรผมรับใช้ไหมครับ
แต่ถ้ากรณีที่ผู้ป่วยไม่ร่วมมือเนี่ยจะต้องมีคนคนหนึ่งนะคะเข้าไปจับที่ด้านหลังค่ะแต่ว่าเพื่อการป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยดิ้นนะคะก็จะต้องมีอีก2คนค่ะเข้าไปจับที่ข้อสะโพกค่ะ
ใจเย็นนะครับผมมาดีนะครับ
สิ่งที่เป็นข้อห้ามนะคะก็คือการล็อกคอค่ะเพราะนั่นจะเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ในตอนหน้าจะมาถึงขั้นตอนที่เรานำตัวผู้ป่วยส่งสถานพยาบาล สถานพยาบาลเขาจะมีขั้นตอนอย่างไรในการรับตัวผู้ป่วย ผู้ป่วยจะต้องถูกวินิจฉัยเบื้องต้นอย่างไรบ้าง พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 มีคำตอบให้มากยิ่งขึ้นครับ เรามาติดตามชีวิตของพงษ์ได้ในตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ การนำตัวผู้ป่วยที่มีอาการทางจิต และแสดงออกว่าอาจจะเป็นอันตรายร้ายแรงต่อตนเองหรือผู้อื่น ไปส่งยังสถานพยาบาล หรือว่าสถานบำบัดรักษานั้น ทางสถานพยาบาลหรือสถานบำบัดรักษาจะต้องมีการตรวจเบื้องต้นอย่างไร และวินิจฉัยอาการอย่างไรบ้าง ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหน เราตามพงไปที่โรงพยาบาลกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อเชิญค่ะ
ใจเย็นนะคุณพงษ์ใจเย็นครับ
เฮ้ยเอากูไปไหน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเขาเป็นอะไรมาคะ
สวัสดีครับ มีญาติแจ้งไปทางตำรวจแล้วเราไปพบเขาที่บ้านนะครับ
มีทำร้ายคนอื่นไหมคะ
แยกตัวเองแล้วก็จะทำร้ายภรรยา
อ๋อเขาชื่ออะไร
เท่าที่ทราบชื่อคุณพงษ์นะครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นขอซักประวัติเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ไหน
สวัสดีค่ะคุณพงษ์เป็นยังไงคะวันนี้
มึงจะถามกูจะกูเสกหนังควายเข้าท้องมึงเลย
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้อยู่ที่ไหนทราบไหมคะ
ไปกู
งั้นเดี๋ยวรอพบคุณหมอนิดนึงนะคะ พอดีมีคนไข้นะคะอายุ39ปีชื่อคุณพงษ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณพงษ์หมอเดชานะครับ
มึงเป็นใคร
อาการเขาเป็นยังไงครับ
คือมีญาติแจ้งไปทางตำรวจแล้วเราไปรับเขาที่บ้านนะครับระหว่างอยู่ที่บ้านเขานั่งเหม่อลอยอยู่แล้วก็มีอาการหวาดระแวงจะทำร้ายภรรยาครับ
ได้ทำลายบ้างหรือยังครับ
ยังไม่ได้ทำร้ายครับ
ยังนะโอเคคุณพงษ์ครับคุยกันหน่อยนะ คุณพงษ์ได้ยินเสียงอะไรป่ะครับตอนเนี้ย
เราคุยกับเทวดาอยู่เว้ย
อ๋อ
ไปกู ไป
ดูคนไข้ก้าวร้าวนะครับฉีดยาดีกว่าเนาะ
ค่ะค่ะ
เชิญทางนี้เลยครับ
ใจเย็น
คุณพงษ์ครับหมอประเมินแล้วนะว่าเห็นควรว่าคุณพงษ์ควรได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาคุณพงษ์ไปที่ตึกรักษานะโอเคครับเชิญครับ
กลัวมีอิทธิฤทธิ์กูจะหายตัวกูจะหายตัว
ใจเย็นครับคุณพงษ์
ไปไปกู
ฉีดยานิดนึงค่ะ
ไป
ใจเย็นครับ
ไป
ท่านผู้ชมครับ กฎหมายพระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 ในมาตรา 27 ได้ระบุไว้ถึงการตรวจวินิจฉัยและประเมินอาการเบื้องต้นของโรงพยาบาลของรัฐ หรือว่าสถานบำบัดรักษาที่รับตัวผู้ป่วยไว้ โดยระบุไว้ว่าแพทย์มีอำนาจในการตรวจวินิจฉัยและบำบัดรักษาเพียงเท่าที่จำเป็นตามความรุนแรงของอาการ โดยเป็นเวลาไม่เกิน 48 ชั่วโมง นับตั้งแต่เวลาที่บุคคลนั้นเดินทางถึงสถานพยาบาล ซึ่งถ้าคุณหมอมีความเห็นว่าจะต้องส่งตัวไปประเมินแบบละเอียด คุณหมอก็จะต้องทำตามขั้นตอนการตรวจวินิจฉัยและประเมินเบื้องต้น โดยกรอกแบบตจ.1 เพื่อรายงานผลการตรวจในการส่งคนไข้ต่อไป
เมื่อแพทย์และพยาบาลได้ทำการตรวจวินิจฉัยเบื้องต้นแล้ว ก็มีจุดตัดสินใจดังนี้ค่ะ ถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่มีอาการทางจิต หลังจากได้รับการรักษาเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะคะ ภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยแพทย์ก็สามารถที่จะปล่อยตัวเขากลับไปค่ะ ส่วนจะมีการนัดหมายเพื่อรักษาแบบผู้ป่วยนอกต่อไปหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยโรคนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากสังเกตอาการแล้วเนี่ยแพทย์และพยาบาลมีความเห็นร่วมกันว่าอาจจะมีความจำเป็นต้องได้รับการรักษาเนื่องจากผู้ป่วยยังมีภาวะอันตราย หรือยังไม่สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเองได้เนี่ยก็ให้ส่งไปรักษาต่อยังสถานบำบัดรักษานะคะ ในกรณีที่ส่งต่อนะคะ ก็ให้มีการโทรศัพท์ประสานงาน และก็ให้มีการแนบแบบบันทึกตจ.1ไปด้วยค่ะ
พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 เป็นกฎหมายที่ระบุถึงขั้นตอนการประเมินและรับตัวคนไข้เอาไว้อย่างละเอียด ซึ่งตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่สำคัญและส่งผลประโยชน์ให้เกิดกับตัวคนไข้มากที่สุด สำหรับตอนหน้านะครับจะเป็นตอนที่พูดถึงการลงนามยินยอมรับการรักษาตัวของผู้ป่วย แต่ถ้าหากผู้ป่วยนั้นไม่ยินยอมหรือไม่อยู่ในภาวะที่จะสามารถลงนามตัดสินใจเองได้เนี่ยผู้ปกครองดูแลจะสามารถลงนามแทนได้หรือไม่ต้องติดตามกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวนั้นดำเนินไปถึงตอนที่พงษ์ผู้ป่วยทางจิตได้รับการส่งตัวไปยังสถานบำบัดรักษาซึ่งแพทย์ก็ได้ทำการตรวจและประเมินในเบื้องต้นแล้วมีความเห็นว่าควรจะรับตัวผู้ป่วยไว้เป็นผู้ป่วยในต่อไป ขั้นตอนของการเข้ารับการรักษาก็มีระบุไว้ในกฎหมายนะครับว่าผู้ป่วยจะต้องได้รับการอธิบายถึงเหตุผลความจำเป็นในการบำบัดรักษาจะรักษากันอย่างไรตลอดจนผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดนี้จะต้องมีการบอกกล่าวกันก่อนที่ผู้ป่วยจะยินยอมรับการรักษา
กลับบ้าน ร้อนผมไม่ได้เป็นอะไร ใครเอาผมออกไปที พยาบาลผมออก
คุณพงษ์เป็นยังไงคะวันนี้
ครับ
ผมร้อนผมอยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านเหรอคะเดี๋ยวพยาบาลฉีดยาให้สักเข็มหนึ่งเนาะจะได้
ครับเนาะพยาบาลเขาจะฉีดยาให้สบายใจนะ
ให้ผมกลับบ้านนะ
ครับนะเดี๋ยวขอฉีดยาเข็มหนึ่งนะ
ผมกลับบ้านนะ
เดี๋ยวคุณไปนอนที่เตียงเลยครับขึ้นนอนเตียงเลยนะครับ
คะขึ้นเตียงเลยค่ะนอนตะแคงนะคะ
ขึ้นเตียงเลยครับ
ฉีดยาเข้าสะโพกนะ
นอนตะแคงนะครับตะแคง นิดนึงนะครับขานิดนึง
ให้ผมกลับบ้านนะ
ครับนอนนิ่งๆก่อนนะครับ
ให้ผมกลับบ้าน
นอนนิ่งๆก่อนตอนนี้นิ่งๆก่อนนะครับฉีดยานิ่งๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วผมกลับบ้านได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวนอนฉีดยาต้องนอนพักแป๊บนึง ฉีดยานอนพักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวค่อยลุกนะครับนะครับ
พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช 2551 นะครับก็ยังระบุไว้ว่าแพทย์ที่รับตัวผู้ป่วยจะต้องอธิบายความจำเป็นและขั้นตอนในการรักษาครับเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นเกิดความสมัครใจและสบายใจที่จะเข้ารับการบำบัดนั่นเอง ในมาตรา 21 ระบุว่าการบำบัดรักษาจะทำได้ก็ต่อเมื่อผู้ป่วยได้รับการอธิบายรายละเอียดของการรักษาและได้รับการยินยอมจากผู้ป่วยก่อน
ในกรณีของคุณพงษ์นะคะ หมอถือว่าเข้าข่ายขาดความสามารถในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องให้คุณเมตตาเป็นผู้ลงนามแทนนะคะ แต่ก็อยากให้คุณเมตตาแล้วก็คุณพงษ์สบายใจได้ว่าการบำบัดรักษาครั้งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณพงษ์มากที่สุดนะคะ
ค่ะ เมตตาสามารถเซ็นชื่อแทนพี่พงษ์ได้จริงๆเหรอคะ
เซ็นแทนได้ค่ะ เพราะว่าคุณเมตตาเป็นภรรยานะคะ
ในกรณีของพงษ์ที่ต้องถูกรับตัวไว้เป็นผู้ป่วยในแต่ดูเหมือนเขาจะปฏิเสธเสียงแข็งอยู่ท่าเดียวนะครับ ในกฎหมายก็ระบุไว้ครับว่ากรณีที่ผู้ป่วยนั้นอายุต่ำกว่า 18 ปีหรือไม่มีความสามารถในการตัดสินใจเองได้ก็สามารถให้ผู้ปกครองดูแลหมายถึงญาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่คู่สมรสลูกสามารถเป็นผู้ยินยอมตัดสินใจแทนได้
คุณพยาบาลเข้ามาพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวช่วยลงนามเป็นพยานให้ด้วยนะคะ ค่ะ
คุณหมอคะ
ค่ะ
เรื่องที่เมตตาเคยปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะคือว่าแม่ของพี่พงษ์อะค่ะเขารู้สึกหวาดกลัวพี่พงษ์มากทีนี้จะทำยังไงดีคะคุณหมอ
เรื่องของคุณแม่ของคุณพงษ์เนี่ยนะคะ เอาอย่างนี้ดีไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหมอนัดให้มาพบหมอเร็วๆนี้แล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ให้การดูแลและให้การช่วยเหลือด้วย เผื่อคุณแม่คุณพงษ์จะได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
สุขภาพจิตของคนในครอบครัวก็สำคัญไม่แพ้กับสุขภาพจิตของคนไข้นะคะ
ได้ฟังคุณหมอพูดแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นบ้างนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเมตตาขอตัวกลับเลยนะคะคุณหมอขอบคุณคุณหมอมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ พระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 ให้ความสำคัญในการดูแลสภาพจิตใจของครอบครัวผู้ป่วยนะครับ เช่นเดียวกับการเยียวยาตัวผู้ป่วยเอง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการบำบัดรักษาด้วย เพราะว่าถ้าหากปล่อยไว้ไม่ดำเนินการตั้งแต่เนิ่นๆเราอาจจะได้ตัวผู้ป่วยที่เข้าข่ายตามมาตรา 22 เพิ่มขึ้นอีกก็ได้